คนขับรถก็ มารยาทดี คนเก็บสตางค์ก็มารยาทดี แอร์ก็เย็นเจ้า และที่ชอบที่สุดคือมีที่เก็บรถถีบหน้ารถ เจ้า มีที่เก็บรถถีบหน้ารถ ฝนก็บ่ได้ตากบัดหัวบ่ต้องเปียะเพราะเราบ่ได้เอารถเครื่องออกบ้านเนาะเราก็ประหยัดน้ำมันแถม นะเจ้า ประหยัดน้ำมันนี่สุดยอดเพราะว่าประเดี๋ยวมันน้ำมันแพงแต่ ก็เลยต้องนั่งรถเมล์กัน ลูกหลานไปโรงเรียนก็บอกเขาก็เอานั่งรถเมล์ไป เพราะอย่างหนึ่งบ่ต้องตากแดดตากฝน นะมีหลังคา มีที่นั่งให้รอเนี่ยเจ้าความสะดวกสบายของรถเมล์เทศบาลนะเจ้า เสร็จแล้วก็ ประหยัด ประหยัดตัวประหยัดก็น้ำเอารถเครื่องออกบ้านก็ประหยัด บ่ประหยัดน้ำมันละอันนี้เราประหยัดน้ำมันรถเราตัว แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็บ่ใช่แพงสิบห้าบาท เจ้าสิบห้าบาทบ่ได้นะเจ้า ขึ้นไปเตี้ยปลาลูกปลาหลานไปนั่งเอาไปวันนี้ไปใครไปแอลสุดสายไปเลย ไปเตี้ยก็ไปแอลสุดสายแล้วก็ปีกเจ้า